อ่ะพี่บอยถามเรื่องท้องฟ้า
กับเรื่องราวที่
ครับผม
ท้องฟ้าสีเขียวหรือสีฟ้า
คนในคอมเมนต์แซวเดี๋ยวเป็นการสอนภาษาเขา
อ่า
เออพี่บอยงงไหมทำไมอยู่ดีมันบานปลายได้ขนาดนั้น
ก็ความจริงผมก็ว่าเอาพูดจริง ๆ แล้วก็ทุกคนที่คอมเมนต์เข้ามาเนาะผมว่ามันก็ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะออกความเห็นแหละนะครับมีความมีสิทธิ์ที่จะแบบ คอมเมนต์เอ่อวิจารณ์ออกความเห็นหรืออะไรก็ตาม แต่ถ้าในมุมผมผมก็รู้สึกว่าการออกคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยก็ถ้ามันอยู่ในความพอดีก็ดีที่สุดใช่ไหมฮะก็ความจริงก็ต้องขอบคุณด้วยสำหรับคอมเมนต์ที่ เอ่อบอกผมเข้ามาด้วยความหวังดีนะครับผมก็อันนี้ขอบคุณจริงๆนะครับผมขอบคุณที่แบบว่ามีการเตือนเข้ามาบอกการดีๆอะไรเงี้ยดีเลยเยี่ยมเลยขอบขอบคุณมากๆครับก็แต่ถ้าเกิดว่าไอ้ส่วนตรงคอมเมนต์ที่บางทีมันเกินพอดีไปอะผมว่าก็
แสดงพี่บอยได้เห็นคอมเมนต์ต่างๆเหล่านั้น
ก็เห็นเพราะว่า <laughs> ก็มีมีคนถามมีอะไรอย่างงี้ครับใช่
มันมันนอยไหมเราแบบว่าเราไม่ได้ตั้งใจอย่างเงี้ยเออ
เราไม่
โดยส่วนตัวคิดมาว่าทำไมมันถึง
ไอ้เรื่องไอ้เรื่องความตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้มีเจตนาไม่ดีอยู่แล้วครับผมก็อย่างที่บอกไปก็ขอบคุณจริงๆอันนี้พูดจริงๆขอบคุณจากใจจริงสำหรับคอมเมนต์ที่แบบ
อืม
บอกกันด้วยด้วยความหวังดีใช่ใช่
แต่บางอันที่มันเกินแล้ว
ก็ไอ้อันที่มัน
จัดการยังไง
บางอันที่มันเกินพอดีอ่ะ <laughs> ก็ คืออย่างที่ผมทุกวันนี้การอยู่กับโลกโซเชียลอะครับเวลาเราอ่านอะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบดูอันที่มันมีความเหมาะสมพอเหมาะพอดีอะไรที่มันเกินพอดีผมว่ามันก็มีตัวอย่างมาให้เห็นกันเยอะแล้วเดี๋ยวมันก็ต้องไปเสียเวลาเสียเวลาอะไรกันผมว่าผมว่าบางทีเราก็ต้องเลือกที่จะปล่อยผ่านอะไรตรงนั้นบ้างอะไร
ไม่แต่สิ่งที่เราทำเจตนาก็คือเราชื่นชอบ
ผมก็เป็นผมก็
เราเออ
แฟนบอย
เป็นคนคนหนึ่งที่เรา
แฟนบอยคนหนึ่ง
แฟนบอยคนหนึ่ง
แบบชื่นชอบศิลปินคนหนึ่งครับแต่ว่า
เออ
ก็ก็อย่างที่บอกไปเราเราคอมเมนต์ไปเราไม่ได้มีเจตนาอะไรไม่ดีอยู่แล้วใช่ไหมฮะอืม
อ่ะอ่ะในงานพูดในฐานะแฟนบอยเป็นยังไงบ้าง
ครับ
คำ
กับการที่เราไปเม้นเกือบทุกโพสต์เลย
เกือบทุกโพสต์ของพี่จองกับ
อ๋อเขาก็
ของกันเลน
คือก่อนหน้านี้ผมก็เห็นเป็นคลิปสั้นๆมาแล้วเพราะว่าก็เริ่มมีคนตัดคลิปมาใช่ไหมทั้งใน
ค่ะ
ไอ จี บ้าง TikTok บ้างอะไรอย่างเงี้ยเป็นคลิปสั้นๆก็เออดูรู้สึกว่าเขาน่ารักดีคือน่ารักตรงที่ว่าเขาเป็นคนต่างชาติแต่ว่าเขา แบบพย พยายามไม่ใช่พยายามอ่ะเขาก็พูดไทยตลอดทั้งคลิปเลยหมายถึงว่าความจริงแล้ว คิดว่าเออถ้าเกิดว่าเขาอาจจะมีเผลอหลุดสื่อสารภาษาเกาหลีกันบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เป็นคอนเทนต์ที่แบบเขาเขาพยายามจะพูดไทยทั้งก็เลยรู้สึกว่าเออน่ารักดีมีความจริงใจมีความธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ
เรา
น่ารักดีก็เลยไปดูคลิปตัวยาวก็เอากลายเป็นว่าดูยาวเลยทีนี้
เออก็เลยติดเลย
ก็ก็ชอบชอบชอบ
มันใจฟูแค่ไหนเราไปแก๊งใจฟูเราฟูแค่ไหน
ก็น่ารักดีครับคือคือ ผมผมผมรู้สึกว่าคอนเทนต์ของของพี่ๆเขาอะก็คือมีความน่ารักตรงที่ว่าหนึ่งมีความธรรมชาติสองคือเขา เอ่ออันนี้ผมว่าทุกคนก็รู้อยู่แล้วแหละทุกๆที่ที่เขาไปอ่ะเขาไปแบบเหมือนไม่ไม่ได้ไปตาม guideline ว่า
อ่า
จังหวัดนี้ไอ้นี่ดีไอ้นี่ดังนะเขาไปแบบแบบลง
เออ
local จริงๆเลยแล้ว
คือไปเพราะอยากไป
เออไปเพราะว่าเขาไปรู้มาว่าตรงนี้มันมีอะไรหรือว่าบางทีเขาก็แบบไปแบบสุ่มๆไปอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออจริงๆพอเราเป็นแฟนบอลเรามีอยากไปตามรอยมั้ย
ก็ แต่เออความจริงแล้วที่ที่เขาไปผมก็เคยไปบ้างแล้วก็รู้สึกว่าเออเออก็ดีนะก็ดีนะอะไรเงี้ยผมว่ามันก็เป็นดีกับดีกับเออคนดูดีกับชาวไทยด้วยนะแบบเรื่องกระตุ้นการท่องเที่ยวอะไรอีกใช่ไหมครับก็รู้สึกว่าก็เป็นคอนเทนต์ที่แบบน่ารักดีครับ
คิดไหมว่าตัวเองบางวันจะต้องมาเป็นแฟนบอยเขาขนาดนี้
ความจริงแล้วผมก็เป็นคนที่ชอบดูคอนทงคอนเทนต์อะไรอยู่แล้วนะครับผมก็มีแบบเออช่องนู้นช่องนี้ศิลปินคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยถ้าแต่ว่าถ้าเกิดว่าแล้วพอเราดูแล้วเราชื่นชอบใครเราก็ก็เป็นคนที่แบบอยากแชร์หรือบางทีเราก็แชร์ลง story ว่าเออมันน่าลงน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
พี่บอยอยากมีโอกาสร่วมงานกับทางพี่จองพี่กันแล
โอ้โหคงแบบไม่ได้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 คิดไปถึงขั้นนั้นครับเราก็เป็นแค่เหมือนกับอะไรในฐานะเป็นผู้ชื่นชอบเป็นศิลปินอะไรเอ้ยเป็นเป็นแฟนคลับอะไรอย่างงี้มากกว่า
แต่ถ้ามีโอกาสก็ยินดี
อ๋อถ้าเกิดเขาติดต่อมา <laughs> เขาคงไม่ติดต่อมาหรอกครับ <laughs> ได้เลย
ขอย้อนถามได้ไหมว่าพี่บอยเคยแบบเจอเรื่องคอมเมนต์อะไรที่มันแย่ๆแบบเนี้ยพี่บอยเคยคิดก่อนหน้านั้นที่จะบอกว่าจะจัดการแต่ไม่ใช่เรื่องนี้หรอกและอันเนี้ยยังมีความรู้สึกนั้นอยู่ไหม
ได้ ไม่ได้ถึงขั้นนั้นหรอกแต่คือบางทีเราก็แค่อยากจะบอกว่าแบบบางบางคอมเมนต์มันมันมันเกินพอดีอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบอย่างคอมเมนต์ที่บอกว่าอ่ะเกาะกระแสอ่ะ
เออ
อย่างเงี้ยอ่ะบอกว่าผมไปเม้นเพราะว่าอยากเกาะกระแสอะไรอย่างเงี้ยผมก็อยากจะถามกลับไปเฉยๆว่าผมไปเม้นแล้วผมมีงานมากขึ้นหรือเปล่าอ่ะผมไปเม้นแล้วผมมีกระแสมากขึ้นหรือเปล่าก็ไม่ผมก็ยังทำงานเหมือนเดิมทุกวันเท่าเดิมไม่ได้มีงานมากขึ้นไม่ได้งานน้อยลงไม่ได้กระแสมากขึ้นไม่ได้กระแสน้อยลงผมก็เม้นเพราะว่าผมชื่นชอบเฉยๆเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องการเกาะกระแสมันก็ไม่ใช่อะไรแต่ก็คือผมก็เป็นคนที่เลือกที่จะแบบไม่โต้ตอบ
อ่า
ซะมากกว่าอะไรเงี้ยถ้าไม่ไม่จำเป็น
แล้วหลังจากนั้นมันจะทำให้เราแบบระมัดระวังในการอะไรเม้นอะไรอย่างเงี้ย
แน่นอนก็อย่างที่ผมบอกอ่ะคือคอมเมนต์ที่แบบบอกผมมาด้วยความหวังดีผมขอบคุณแล้วก็คืออะไรที่เราอาจจะคิดน้อยไปอ่ะเราก็ต้องระวังมากขึ้นแค่นั้นเอง
ถ้าจริงๆบอยกลัวสูญเสียความเป็นตัวเองไหมอ่ะเพราะปกติเราเป็นคนที่
เออ
friendly แบบว่าไม่ได้
อารมณ์ดีแบบคุยเล่นขำๆเออ
ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ดราม่าทุกอย่างก็รู้สึกว่าเราอยากเม้นเพื่อสร้างรอยยิ้มแต่บางคน
อ๋อคนทำงานตรงนี้ก็ต้องมีอะไรที่มัน
โดนแบบนี้
มีข้อจำกัดมากกว่าปกติอยู่แล้วครับเราก็ต้องรับมันให้ได้แค่นั้นเองก็จะทำอะไรก็ต้องระวังมากกว่าปกติแค่นั้นเอง
แฟนให้กำลังใจบ้างยังไงบ้างครับแฟน
อะไรนะ
เขาเริ่มแฟนแล้วหรอ
เฟย์
<laughs> ความจริงแล้วก็ก็ไม่ได้เฟเฟเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาก็เข้าใจเจตนาเราแหละอืม
เป็นห่วงขนาดไหนไหมครับ
เป็นห่วงไม่ได้คือตัวผมเองผมก็ไม่ได้ว่านอยอะไรขนาดนั้นนะคือผมก็อยู่ตรงนี้มานานนะครับผมเข้าใจวัฏจักรของตรงนี้ดีเข้าใจว่าเออคอมเมนต์มันก็มีทั้งคอมเมนต์ที่เข้าใจและไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยถ้าเข้าใจในในแง่ดีๆขอบคุณแต่ถ้าเข้าใจในแง่ที่เกินพอดีอันนั้นก็ปล่อยผ่านแค่นั้นเอง
ไม่ซีเรียสเนาะกับเรื่องนี้ก็ขอให้มันปล่อยผ่านไปเนาะ
อืมใช่ครับผม
โอเคขอบคุณมาก
โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพี่บอย